ทนาย จะมอบอำนาจให้รักษาความเป็นเจ้าของในที่ในพื้นที่ที่ท่านอยู่อะสมมติจังหวัดเชียงใหม่ ไปหาสภาทนายความจังหวัดเชียงใหม่ไม่ต้องรู้จักใครหรอก โทรไปที่สภาทนายความ มอบอำนาจให้ไปรักษาความเป็นเจ้าของโดยให้เขาส่งไฟล์มอบอำนาจมาให้ท่านแล้วท่านปริ้นไฟล์ตัวจริง แล้วท่านก็เซ็นมอบอำนาจไปว่ามอบอำนาจให้ไปรักษาความเป็นเจ้าของที่ดินโฉนดเลขที่เท่าไหร่ แล้วก็มอบสำเนาบัตรประชาชนของท่านแล้วก็ ส่งโฉนดตัวจริงไปให้ทนาย แล้วทนายเขาจะไปยื่นที่สำนักงานที่ดินไปทำเรื่องแจ้งให้สำนักงานที่ดินไปรังวัดยืนเขต การที่ให้สำนักงานที่ดินไปรังวัดยืนเขตของท่านทุกห้าปี มันจะมีเอกสารหลักฐานที่ที่ดินแล้วต้องไปที่ที่ดินไงต้องไปที่แปลงท่านไงแปลงที่ดินของท่านน่ะ แล้ว ถ้าไปเจอคนที่มันบุกรุกก็ เราก็มันสะดุดหยุดลงฟ้องขับไล่ได้ไง แล้วท่านก็มีเอกสารหลักฐานว่าเจ้าของที่ดินมารักษาความเป็นเจ้าของโดยมอบอำนาจให้ทนายความมาทุกห้าปี แบบเนี้ยท่านคิดว่าป้องกันได้ไหมใครว่าได้กดหนึ่งให้อาจารย์หน่อย ถ้าท่านฟังอาจารย์วันนี้แล้วท่านไปทำแบบนั้นเลยท่านไปค้นดูเลยว่าโฉนดของท่านมีกี่แปลง แล้วท่านไปทำแบบเนี้ย เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเสียรังวัดเสียรังวัดห้าปีครั้งกับการที่เสียไปทั้งแปลงอ่ะท่านเลือกเอา ว่าท่านจะเอาแบบไหนอาจารย์หมูมาสอนทางให้ท่านละว่าท่านต้องไม่เสีย ครอบครองปรปักษ์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครว่าจริงกดหนึ่ง